มึงเห็นไหมคนที่มึงไม่ชอบดันมาดักหน้ามึง
ก็นั่นน่ะสิ อยากจะไปเจออีกคนหนึ่งนั่นมาเจออีกคนหนึ่ง
นั่นดิมันใส่ชุดสีเดียวก็มึงเลย
เจอแล้วผู้ชายในอุดมคติ
มึงดูอีเหมือว่าสุด
พี่พาย
ใส่สีเดียวก็กูเลย
พี่พายมายืนใกล้ๆสิ
ทำไมอยู่ตรงนี้คุยกันรู้เรื่อง
โอ้ยยืนสักไกลเลยจับไม่ถึง
จับอะไร
รับอะไร
ล้อเล่น แหมถ้าไม่กัดหรอกหน้ามาเนี่ย
ทำไมมีอะไร
พี่พายจะไปไหนจ๊ะ
ฉันกำลังจะไปหาลำพึง
ไปหาลำพึง
ใช่
ไม่คิดจะมาหาสมรบ้างไง
นี่ พี่จะมาหาเองทำไม เราก็อยู่ใกล้กันตลอดอยู่แล้ว
แหม นี่ที่ฉันมาหาพี่วันนี้ฉันมีเรื่องอยากจะถามพี่เลยแด
มีเรื่องอยากจะถาม เรื่องอะไรสมร
คือว่าสมรเองเนี้ยอยากจะถามพี่ไพว่า สมรเองเนี้ย <laughs> โตหรือยังจ๊ะ
อ้าว เองก็โตแล้วสิ
พี่ดูฉันโตหรือยัง
กูก็ว่าโต กูก็ว่าโต
ดูที่โตหรือยัง
โตแล้ว
โตแล้ว
เออ
ใหญ่ยัง
โตแล้วก็ต้องใหญ่แล้วอะสิ
โตแล้วใหญ่แล้ว
อืม
แล้วพอจะมีไอแนวนั่นได้ยังอ่ะพี่
ไอแนวไหน
ฉันอยากโดนอ่ะ
ฮะ
โดน
อยากโดน
พอจะมีไอแนวนั่นได้ยัง
อะไรไอแนวนั้นอะพี่ไม่เข้าใจ
ไอแนวผัวพี่
ผัวเหรอ
พอจะมีได้หรือยัง
นี่สมร ตอนนี้เองโตแล้ว เองเป็นสาวแล้ว
ทำไม
เองอยากจะมีผัวเองก็มีได้อะสิ
มีได้แล้วใช่ไหม
ใช่
ฉันไม่พูดอ้อมค้อมแล้วนะ
อืม
ฉันแอบรักผู้ชายคนหนึ่งในหมู่บ้านเราแต่ฉันไม่กล้าบอกรักเขาพี่ติดต่อฉันได้หรือเปล่า
แอบรักผู้ชาย ได้เลยถ้าเกิดพี่รู้ว่าคนไหนเดี๋ยวพี่ไปบอกให้เลย
แน่ใจนะ
แน่ใจสิ
ฉันจะชี้ให้พี่ดูเดี๋ยวนี้แหละ
อืม
อย่าชี้มาทางกูนะ
โอ้ยยังจะระแวงนะมึง
พี่ดูดีๆนะ
กูกลัวมันชี้กู
ผู้ชายคนนั้นก็อยู่ไม่ไกลไม่ไกลเลยพี่
กลุ่มนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
มึงไหวแล้วขวัญ
พี่อย่ากระพริบตานะพี่นะ ดูดีๆนะพี่นะ พี่อย่าหายใจนะพี่นะ
ไหนวะเนี่ยเองก็ชี้ดิ
ก็พี่พายไงจ๊ะ
อะไรเนี่ยสมร
ฉันรักพี่ชอบพี่อยากได้พี่มาเป็นผัว
ก็มันรักมึง
นี่ จะบ้าหรือไง
จะบ้าอะไรเนี่ยบ้าคนอื่นก็ทำกันเยอะแยะเขาไม่บ้ากันหมดหรือยังไง
เราอะสองคนเนี่ยอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เด็ก
อยู่กันตั้งแต่เด็กๆโอ้โห
เล่นน้ำแก้ผ้ากระโดดน้ำด้วยกัน
จะบอกอะไรให้นะตอนนั้นยังเด็กๆอยู่
อืม
ตอนนี้โตแล้วใหญ่แล้วไม่อยากเห็นบ้างแง
เป็นกูไม่ได้นะ
นะ
นี่สมร พี่ไม่รักเองเองรู้เอาไว้ด้วย พี่รักเองเป็นแค่น้องสาว
นี่พี่จะรักฉันหรือไม่รักฉันเนี่ย
ฉันไม่รัก
จะรักหรือไม่รัก
ไม่รัก
คันหัวไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปัดเดียวไม่หายอันจริงขันอยู่ข้างในขนมที่ไว้คนลุกทุกที
อุ้ย ดูมันยั่วมึง
อาบน้ จากหัวหน้าของเราพวกเราจะมีเป็นอย่างนี้บางแสงมันไม่มีทางอยู่ดี
เฮ้ยทำไมไม่เป็นกู
จะได้มันที่เธอเลือกที่อาจพูดทุกทีคนลูกของฉันพี่จ้าอย่าให้เหนื่อยพี่งั้นต้องคอยเหงาอยู่อย่างเงี้ย
ไป
ตอนเด็กๆไม่เห็นเด็กนั่นสักที ได้เป็นสาวได้แค่สาว3 ปีหัวมันก็เริ่มมีอาการคันคันอะ
ฉันบอกให้ไป
ไปไป
ไป
ไปไป
ไม่ไป
โอ้ย
จ้างก็ไม่จ้าง
โอ้ยอีนี่มึนเนาะ
ตั้งแต่เป็นสาวตั้งกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี
เอามันยังจะลองได้อีก
รักพี่มาตอนวันวานมาพบผู้ชายยอดดีพาไปเที่ยวดูหนัง พาไปนั่งดูที พาไปเที่ยวชวนกัน ส่งให้ด้วยสิ ยังโห ยังตั้งหลายคนเสียบนเสียบนตั้งหาเอง ไปถึงมาที่สี่ เสียดายจัง เสียดายจัง
เฮ้ยกูอยากเกิดเป็นพัก
พี่บอกให้ไป ไป ไม่ไปใช่ไหม
อุ้ยสองโบกแล้ว
ดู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 เธอทำ
โอ้ยมันทำไมมันมึน
ทำไมถึงทำกับฉันได้
ดูสิไล่แค่ไหนมันก็ไม่ไป
ดู ดูดูดูไพ่ทำ
ฉันบอกให้ไป
กับหมดเลย ยังเจ็บไม่พอ จะขออีกสักที คบกันมานานไม่ยอมไม่ใช่นามสกุล
เอาทำไมกูไม่เป็นพัก
บอกให้ไปไง
ของ
ไม่ไปใช่ไหม ไม่ไป
เฮ้ย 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 เฮ้ย
ไม่เป็นเดือน
เอามึงเพิ่มไปกับเขาแล้วนี่
กูลืม
มึงไปเต้นตามเขาทำไมล่ะ
ไม่นอน ปีไหนจะฉันไม่ยอม
ไป
กูอยากเกิดเป็น
เธอ
ไม่ไปใช่ไหม
โอ้ยพี่โต๊ะเขาทำไมเขาอุตส่าห์มา
ว่าเกินไปแล้ว
เจ้าไพรไม่ใจรักให้กับสมร
ไม่ตบไม่ได้กูสั่นหมดแล้ว
สมรรักเจ้าไพรเหลือเกิน
โอ้ยกูอยากเกิดเป็นพัก
แม้ทำเป็นแอค โอเอ
โอ้ยจับไกลๆหน่อย ลูกไปตรงนั้น
แม้ทำเป็นแอคโอ เอ น้องขวัญโอเค พี่ปังขา อย่ามัวใจเย็นมาเอามาเล่นอย่างว่ายังดีเสียกว่าไปเล่นว่าว
ดูสิ ไป
ไม่ไป
ไม่เล่นแล้วเลิกเล่นนานแล้ว
ฮะ เล่นอยู่เหรอ
เลิกแล้ว
อ๋อเลิกแล้วเหรอ
เลิกเล่นว่าวแล้วทำอะไร
ก็มาขายว่าวแทนยังไง
ขายว่าวเหรอ
เออ
โอ้เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้ว แม้ทำเป็นแอคโอ เอ น้องขวัญโอเค พี่ขา อย่ามัวใจเย็นมาเอามาเล่นยังว่ายัง เสียกว่าไม่เคยเว้า น้ำความเข้าซาแต่พี่ปักก็ไม่สู้น้ำความเข้าซาแต่พี่ปักก็ไม่สู้ พอถัว เหมือนงู แมวเศร้า เหนื่อยแล้ว
ดูที่ดู ว่างูที่เหี่ยว
ดู
เอ็งอย่า มาเหี่ยวโอหังมาดูอะไรเนี่ย
เอาจริงหรือเปล่า
ไม่ให้ดู
ขอดูนิดนึงนะ
ฝนตกมัน
ไม่ให้ดูหรอก
ฝนตกมันหดหมดแล้ว
แค่นี้ก็หวงดูสิ
ฝนตก
มันจะเหี่ยวแค่ไหนกันนะ
โอ้ดูที่ดู ว่างูที่เหี่ยว เอ็งอย่ามาเหี่ยวโอหัง
ทำไม
เดี๋ยวจะลิ้นห้อยถอยไปห่างๆอย่ามาแย่หา งูเห่า
นิดนึงนะ
ไม่
ไม่เอาอะ
ไป
อยากโดน
กูอยากเกิดเป็นปักดิ ทำไมไม่ให้กูเล่นตัวนี้เนาะ
ทำไม
ถ้ากูเล่นตัวนี้นะ
ควันคิดที่เห็นมาชวนพี่เล่นหน้าโลงโถ ไฟเข้าจ้อง โถไฟเข้าแจ้งแดงจ้อง เก่งที่หลังโลงไม่เล่า ตอนนี้ไม่เอา เอ็งอย่ามาอ้อน
ทำไม ทำไม
ลิเกเลิกก่อนกูเอา
โอ้โห ทำเป็นสารโลก
อยากเล่นเป็นไอ้ไผ่จัง
ให้ตายฉันจะไม่เอาศพมาทำหัวฉันบอกให้
โอ้ยได้อย่างกูรู้ที่สุดแล้วขวัญเลย
โอ้ย หน้ากระชักโคก
บุญ โอ้ยบุญแล้วบุญแล้วทุนหัวมีผัวเป็นตัวตลก
ใครเอาแกลง เฮ้ย ไม่เอาหรอกฉันชอบพระเอก
หรือพระเอกชอบพระเอกน้ำตาจะตกชอบตัวตลกแล้วน้องจะสบาย
สบายยังไง
พระเอกมันก็ขี่รถขับรถจุ้ยวันๆพักมีอะไรขับเจ็บจุ้ยอยู่อย่างเดียว
แล้วแกทำไม
ทำไม
พี่นี่เก็บขวดขายบ้าง องค์ไฟขี่สำล้อก็เป็น
แหม
ชีวิตมีรสชาติใช่ไหม
ชีวิตมันจะได้มีรสชาติไงขวัญเอ้ย
ไม่เอา
เอาความลำบากไปก่อนค่อยเอาความสบายทีหลัง
น้อยได้หน่อยพี่ไพใช่สิใช่สิความรักของอีสมอน่ะไม่มีค่าไม่มีความหมาย แต่ฉันจะบอกอะไรพี่ไว้นะ ดังคำโบราณที่เขาว่า รักเขาข้างเดียวก็เหมือนข้าวเหนียวนึ่ง น้ำท่วมไม่ถึงก็แห้งแอะแกะถ้าเกิดว่าวันหนึ่งวันใดพี่ไพน้ำตาตกอกหักมาเมื่อไหร่ อยากให้อีสมอนคนเนี้ยซับน้ำตาให้ก็แล้วกัน จำไว้นะพี่นะ